ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของครูณิชา
วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้เลขตัวชอบ ศูนย์หก เจาะ ห้าหก ศูนย์สอง เก้าสอง และ หกสอง ชุด สาม ตัว ศูนย์ห้าหก และ ห้าศูนย์สอง ตัวกัน หกหก และ เก้าเก้า
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย ครูณิชา
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ